สวยมากเว้ย สวยมาก
ไว้สี่แปดนะ
โอเคอ่ะครับอ่ายิ้มยิ้มครับสามสองหนึ่งบอกก่อนครับ
เร็วแซม
กล้องนี้ด้วยนะครับสองท่านครับพร้อมครับสามสอง
พร้อมครับหนึ่งสองสามสี่นะคุณแก๊ปเอียงขอเข้าเข้านิดนึง เบนเลย หนึ่งสองเดี๋ยวนะคุณเบนเฉียงหน้าออกมานิดนึงครับ หลบสายตา
ขออนุญาตครับขออนุญาตมองกล้องนะครับพร้อมครับสามสอง ขอบคุณครับ
ท่านพร้อมนะหนึ่งสองสามครับอีกหนึ่งครั้งหนึ่งสามนะอีกหนึ่งครั้งหนึ่งสองสาม สุดท้ายนะหนึ่งสอง
ก็วันนี้นะคะเบนก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆทุกๆคนมากๆนะคะ ที่มาร่วมยินดีนะคะ ระหว่าง พี่แก๊ปกับเบนนะคะ ทั้งสองคนค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้เจอกับพี่ๆทุกๆคนในวันนี้ค่ะ
ขออนุญาตเล่าเท้าความไม่เคยได้สัมภาษณ์ถึงที่มาที่ไปของความความรักเนาะเออหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแบบปิ๊งกันได้ยังไงอ่ะ
อ๋อปิ๊งกันได้ยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ให้พี่แก๊ปเล่าดีกว่าเป็นฝ่ายชายบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
ครับที่อุตส่าห์เดินทางมาถึงพัทยาโรงแรม Royal Cliff และศูนย์ประชุมพีชครับเพื่อมาแสดงความยินดีและอวยพรให้กับเบนซ์และผมขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่มาร่วมงานฉลองกับกับผมกับเบนซ์ครับ ส่วนเรื่องความรักใช่ไหมครับ
เจอกันได้ยังไง
อ๋อเจอเจอกันได้ยังไงก็เจอกันที่ทำงานนะครับพอดีผมเป็นเอ่อ ผู้ถือหุ้นในบริษัทเครื่องสำอางชื่อมิเล่ แล้วก็บริษัทนี้ก็ได้เอ่อขอให้คุณเบนซ์นะครับมาช่วยเอ่อถ่ายโฆษณาก็เลยมาเจอกันที่สตูดิโอครับ เจอกันครั้งแรกก็เห็นว่าน้องเขาก็น่ารักมากครับ ก็เลยชวนมาเผื่อเขาอยากจะมาเที่ยวที่พัทยาครับ
ก็คือจีบเลย
ไป spark อะไรเขาคะคนนี้
ความสนุกสนานครับ ความน่ารักครับ
ชอบ
เมื่อเมื่อกี่ปีมาแล้วนะคะ
โอ้หลายปีแล้วครับเอ่อประมาณ ห้า ปีครับ ก็เลยมีสาเหตุที่เดี๋ยวให้เบนซ์บอกเกี่ยวกับเกี่ยวกับแหวนครับ
อ๋อที่ห้ากะรัตใช่ไหม
อ๋อ อะไรนะคะพี่
ที่ห้ากะรัตเพราะคบกันมาห้าปี
ใช่ค่ะก็คือความหมายอันนี้แหละค่ะที่พี่เขาก็มีความรู้สึกว่าโอเคเหมือนให้ความสำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องขอขอบคุณนะคะพี่แก๊ปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับก็ขอบคุณเบนซ์เหมือนกันครับ
ค่ะ
ผมก็ดีใจมากๆเลยครับที่มีเบนซ์อยู่ในชีวิต แล้วก็รู้สึกว่าพระเจ้าก็ให้พรผมครับ ที่ให้ผมได้เจอคนดีๆ น่ารักๆแล้วก็เบนซ์เป็นคนที่อย่างที่ผมบอกเมื่อวานครับเป็นคนที่จิตใจดีมาก
อืม
ไม่ใช่แค่กับผม แต่แบบคนรอบข้างเขาใส่ใจแล้วก็คอยเป็นห่วงเป็นใยทั้งครอบครัวผมเอ่อเพื่อนผมและโดยเฉพาะทีมงานผมด้วยครับ เขาเป็นคนเห็นอกเห็นใจคน คือเบนซ์น่ารักมากๆครับ
ตอนตอน
ครับ
อืม
ที่เจอกันนะคะเราเข้าไปจีบเขาเลยใช่ไหม
ครับ เอ่อก็ก็ค่อยๆเนียนๆนะครับ <laughs> พยายามพยายาม
เข้าไปยังไงคะเนี่ยยังไงเอ่ย
smooth smooth เข้าไปอะครับ แต่เขาก็ไม่ค่อยชอบผมเท่าไหร่นะครับตอนแรก
ไม่หรอกไม่หรอกคือครั้งแรกอะค่ะที่เจอกันนะคะเพราะว่าเราอะเหมือนเราไปทำงานก็นึกว่าแบบเอคนผู้ชายคนนี้แบบเอ๊ยยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการหลอกล่อบอกว่ามาโรงแรมสิครับ
ไม่แต่ผู้ชาย
<laughs> เออเนี่ย
เอาแก๊ปเชิญเข้าโรงแรมเลยเหรอ
เออ
เชิญเข้าโรงแรมเลยจ้า
พามาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวครับมาเที่ยวมาเที่ยว
คือแบบจะ
รู้ไหมว่าเขาเป็นเจ้าของโรงแรมอะ
ก็ก็อ๋อเพราะว่าเป็น
อะไรนะอะไรนะคะ
รู้ไหมคะว่าเขาเป็น
ตอนแรกอะไม่รู้ค่ะไม่รู้เลยเพราะว่าคือก็นึกว่าแบบพี่เขาอะทำงานอยู่ในสายงานตรงนั้นที่เขาแบบว่ามีหุ้นส่วนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ยก็เราก็เลยเหมือนกับอะเอ๊ยยังไงนะแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมาเที่ยวโรงแรมสิตอนนั้นเราก็ตกใจว่าเอ๊ะไปโรงแรมไปโรงแรมอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็คืองงๆเหมือนกันว่าเออเขาทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาแนะนำตัวว่าเออเนี่ยพี่อะทำธุรกิจนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเชิญครอบครัวของเบนซ์เนี่ยมาเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเบนเองอะเบนก็เหมือนไม่ได้ติดต่อพี่เขาเลยค่ะในระยะเวลาแบบหายกันไปสามปีเนาะแล้วก็เพิ่งกลับมาคุยกันใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าครับมิเล่ครับครับครับ ครับครับ ในห้าปีเนี่ยห้าปีครับ
ในห้าปีเนี้ยแหละค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็หลอกล่ออีกค่ะหลอกล่อในที่นี้ก็คือเราเนี่ยกำลังจะทำ
หรือเบนซ์หลอกล่อพี่ครับเนี่ยยังไงกันแน่ครับเนี่ย
เบนเบนก็ไม่รู้ว่าใครหลอกล่อใครแล้วงานนี้
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเนี่ยคือตอนช่วงนั้นเนี่ยเบนกำลังจะทำธุรกิจของตัวเองด้วยที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางค่ะก็เลยตัดสินใจก็เหมือนกับมีเพื่อนของเขาเนี่ยค่ะแนะนำมาอีกทีนึงบอกว่าเออเรา มาเบนซ์มาเรียนคอร์สหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยที่เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะใช้วิธีการหลอกล่อด้วยการวิชาการเข้ามากับเราตอนแรก
แป๊บนึงไม่ได้หลอกล่อนะครับ คืออยากมอบสิ่งดีๆให้ไงครับมอบความรู้ให้ให้ไปเรียนหลักสูตรไม่ไม่มีคำว่าหลอกล่อครับ
เอ อเออใช่ใช่
เรามีแต่เจตนาดีๆให้กับคุณเบนซ์ครับ
โอเค โอเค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 
เสียใจมากนะพูดอย่างนี้
โอ๊ยไม่ต้องเสียใจไม่ต้องเสียใจก็คือเจตนาดีก็คือแบบว่าอยากให้มาเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
เบนก็เออโอเคตัดสินใจอยู่ก็โอเคค่ะก็ก็ไปเรียนค่ะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็คือยังไม่ได้เจอพี่เขาเพราะว่าเหมือนกับตัวพี่เขาก็คือให้เพื่อนอะแบบเหมือนแนะนำมาอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็อ่ะเบนก็เรียนพอจะจบใกล้หลักสูตรแล้วอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนมาเรามาเจอกันอีกรอบนึงแล้วเขาก็เลยบอกว่าอ่ะ มาแบบมาคุยคุยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยลองมาศึกษาดูใจไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเปิดใจแล้วแหละด้วยอายุอานามของเราอะเนาะมันถึงเวลาแล้วที่เราไม่เปิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
คือ แฟนเจ้าบ่าวอ่ะปิ๊งเราเลยตั้งแต่แรกพบแต่ทำไมเราถึงได้แบบเอ้ยเชิดใส่
ค่ะ เออเพราะกลัวค่ะเพราะว่าเรามีความกลัวเพราะว่าด้วยความที่เหมือนกับด้วยทั้งหน้าตาด้วยเนาะทั้งหน้าตาเขาก็ดีอ่าการศึกษาก็ดี
จิตใจก็ดีนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
<laughs> ต้องให้เครดิตเจ้าบ่าวบ้างนะครับ
ก็ <laughs> ก็แบบว่าก็ดีทุกอย่างเราก็แบบเอะกลัวแบบอันนี้คือพูดตรงๆเลยว่ากลัวว่าสาวเยอะหรือเปล่าเนาะกลัวว่าแบบจะคุยกันหลายคนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้เปิดใจก็เลย <laughs> ทำไมพี่จักรินหัวเราะอย่างนั้นนะ
แล้วเราแล้วพิสูจน์ยังไงพิสูจน์ยังไง
คือ ก็ก็ก็ลองคุยไปเรื่อยๆค่ะพอเราลองคุยไปเนี่ยในตอนแรกที่ที่เราคุยกับพี่เขาอ่ะเขาจะมีความแบบจริงๆแล้วมันไม่เหมือนกับในสิ่งที่ที่เราคิดไว้อะว่าอุ๊ยน่าจะเจ้าชู้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็คือเป็นคนที่เรียบร้อยมากเรียบร้อยมากคือเหล้าเหล้าไม่ดื่ม
ครับอย่างอย่างที่อย่างที่สุภาษิตเขาบอกนะครับอย่าตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกไงครับ
ค่ะ
อ่า
เออใช่ก็คือเหมือนแบบเหล้าเหล้าก็ไม่ดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะเที่ยวกลางคืนก็ไม่เที่ยวแต่เป็นคนที่เล่นกีฬาอ่านหนังสือแล้วก็เจอกันครั้งแรกก็คือแบบเรียบร้อยมากคือแบบนั่งนั่งนี่คือนั่งตรงๆนะแล้วก็เออเบนซ์ทานอะไรครับคือเป็นแบบเป็นประโยคแรกที่หนูแบบครับเอาอันนี้ไหมครับอันนี้ไหมครับหนูก็
ครับ ก็ต้องดูแลไงครับสุภาพบุรุษใช่ไหมครับเราก็ต้อง
เออแล้วแล้วหนูอ่ะหนูจะเป็นคนที่อย่างเงี้ยก็จะเป็นคนแซว
ซึ่งมันต่างจากเรา
มาก
ทำไงอะ
มันคนละขั้วกันเลยค่ะ คือเราจะเป็นอย่างนี้ ส่วนเขาก็จะจะเป็นแบบอีก feel หนึ่งเลย
ก็เลยเข้ากันได้ดีไงครับเพราะมีความไม่เหมือนกันไงครับใช่
อ่า
<laughs> ก็เลยก็เลยเหมือนกับว่าโอเคอะลองเปิดใจดูแล้วก็คุยกันไปเรื่อยๆเออพี่เขาก็แบบน่ารักดีแล้วก็เหมือนให้ความให้ความรู้ด้วยเนาะหนึ่งแล้วก็ให้ความรู้ <laughs> ให้ความรู้ไงให้เรื่องเกี่ยวกับวิชาการด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจด้วยแล้วก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกอุ่นใจเรารู้สึกแบบเหมือนเขาเป็นพ่ออะ คือแบบไม่ไม่
เฮ้ย ถึงขนาดนั้นก็ได้นะครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นคือคือเหมือนเราเป็นพ่อในที่นี้หมายว่าเป็นเพื่อนที่ดีเป็นแบบว่าช่วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นเพื่อนที่ดีแล้วก็ช่วยกันแนะนำไม่แต่แต่เบนซ์เองเขาก็ช่วยผมหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอยู่อยู่
ใช่พ่อคุณทูนหัวพ่อคุณทูนหัวพ่อคุณทูนหัว
ไม่แต่อยู่กับเบนซ์เองผมก็รู้สึกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ผมก็ต้องทำแบบ
อืม
outside the comfort zone ไงครับ เพราะว่าอยู่กับเบนซ์เองด้วยการที่คุณเบนซ์ก็เป็นนักแสดง แล้วก็ต้องออกกล้องออกอะไร อย่างเช่นผมเนี่ยก่อนหน้าเนี้ผมก็เป็นคนที่ขี้อายมากค่อนข้าง introvert แต่พอได้รู้จักกับเบนซ์เนี่ยก็ทำให้ผมเก่งขึ้นในการเรื่อง public speaking ในการเอ่อเจอแบบพี่ ๆ สื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ในการแบบคุยสัมภาษณ์ผ่านทางด้านกล้องก็ดีขึ้นครับ แล้วเขาก็ช่วยผมด้วยครับในการเตรียมในการยังไงครับ
ไม่กล้าที่จะเปิดใจตอนแรก
ไม่กล้าเปิดใจไง
อ๋อครับก็เขาเขาตัดสินหนังสือด้วยหน้าปกไงครับ นั่นก็คือสาเหตุนะ
โอ๊ย
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าว
อันนี้คือความในใจของเจ้าบ่าวเหรอใช่ใช่
แล้วไปเปิดสารบัญให้เขาอ่านตอนไหน
อะไรนะคะ
เปิดสารบัญตอนไหนคะ
ไปเปิดสารบัญให้เขาอ่านตอนไหน
เปิดสารบัญที่อ่านตอนไหนใช่ไหมคะจำได้เลยว่าเออรู้สึกดีกับเขาก็ตอนที่เหมือนเขา แนะนำให้เราไปเรียนเรียนบริหารธุรกิจค่ะแล้วก็มาเจอกันอีกรอบนึงแล้วก็
กับครอบครัวไงให้เกียรติคุณพ่อคุณแม่อะไร
รู้สึก ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าเขาอะเหมือนพอเราคุยกันไปเรื่อยๆอะค่ะเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้ดูเป็นคนจริงใจแล้วก็จริงจังกับกับทุกๆเรื่องคือเหมือนกับเขาเป็นคนมีรายละเอียดอะค่ะแล้วก็ใส่ใจทุกรายละเอียดก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอะเราลองเปิดใจกับกับพี่เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า อยู่อยู่ด้วยแล้วก็คุยด้วยแล้วก็รู้สึกแบบสบายใจแล้วรู้สึกอบอุ่นเหมือนที่เหมือนที่บอกพี่ๆไปก็เลยอะลองดูค่ะลองคุยกันดู
ความต่าง ความต่างต้องปรับจูนกันยังไงบ้างไหม
ความต่างจริงๆแล้วเนี่ยตัวเบนเองอะ เบนถือว่าเบนเป็นธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ที่คบกับพี่เขาเลยค่ะคือเราอยากจะให้เขาคบในตัวตนของเราใน ในที่เราเป็นแบบเนี้ยคือถ้าเขารับเราไม่ได้หนูว่ามันก็ยากกับการที่เราจะใช้ชีวิตคู่แล้วก็ตัวพี่เขาเองเนี่ยเบนว่าเขาอะปรับเพื่อเบนอะเยอะมากเหมือนกัน
ก็ไม่ได้เยอะครับผมก็เป็นตัวของตัวเองอะครับแล้วก็ในการที่เบนซ์เนี่ยเขาคุณเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลดังนั้นเวลาคุยกันเนี่ยเราก็ใช้เหตุและผลในการคุยกันดังนั้นก็จูนกันได้ดีเห็นแบบสนุกสนานบ้าบออย่างนี้แต่จริงๆเขาก็มีสาระมากนะครับ
ก็ยัง <laughs> แต่แต่ว่าคือตัวตัวอีกอย่างหนึ่งอะค่ะที่เราคู่เราเนี่ยที่ที่เบนชอบในตัวพี่เขาก็คือความที่เขาเป็นคนที่พูดตรง
ครับ
แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีปัญหาหรืออะไรกันอย่างเงี้ยเขาก็จะเขาก็จะพูดเลยค่ะว่าเบนอันเนี้ยพี่ไม่ชอบนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออแบบเนี้ยดีเพราะว่ามันพอพูดจบเราก็ได้รู้แล้วอ๋อมันเป็นแบบนี้นะเราก็ปรับตัวเข้ากับหาเขาเขาก็ปรับตัวเข้าหาเราอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ประสบการณ์นั้นเองเลยครับเพราะว่ามันค้างจากที่เขาเล่นมาแล้วก็ตอนกลางคืนนะครับอย่างเช่นบางทีผมบอกเบนซ์ผมเหนื่อยจังเลยกลับมาทำงานเบนซ์เขาจะบอกพี่แก๊ปครับนี่แค่เริ่มต้นนะ
<laughs> นี่คือการเริ่มต้นเหรอ
ครับครับแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่นครับแต่พอดีเขาก็มีการให้ผมช่วยด้วยครับในการที่แบบว่าแบบในการที่เขาท่องบทหรือในการที่ไปแสดงครับแต่ผม
อ๋อรับบทนี้เหรอคะ
มะ
แต่ผมเป็นคนรับมากกว่า <laughs>
คือไม่ใช่ค่ะคืออย่างนี้คือเบนอะแบบถ้าเบนแสดงละครใช่ไหมคะแล้วเบนจะต้องมีแบบว่ามีเขาเรียกว่ามีคนต่อบทให้
ครับครับ
ก็จะเป็นพี่เขาเป็นคนต่อบทให้
พยายามครับแต่ต่อได้ไม่ค่อยดีครับแต่ก็พยายามช่วยเขาให้ถึง
อะไรเงี้ย
แอปก็ต้องเอาบทมาอ่านแล้วก็มารับบทกับเบนซ์
ให้ถึงที่สุด ครับ
ใช่
อ่า
ก็ช่วยกัน
เราเราโอเคเนาะ
ก็ก็จริงๆก็ดีสำหรับผมผมก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับก็
อืม
แล้วส่วนใหญ่บทที่รับคือบทอะไรคะ
ครับ ก็โดนทำร้ายมากกว่า
ถูกกระทำ
<laughs> ถูกกระทำเหรอ
<laughs> ครับถูกกระทำถูกกระทำ
จริงเหรอไม่หรอกไม่หรอกอย่างงี้
ไม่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 ครับไม่ครับ
ค่ะอาจจะล่วงเลยไปตอนขอเนาะ
ค่ะ
ขอแต่งงาน
อืม
ขอแต่งงาน
ครับ
อืม
ณตอนนั้นคือ
ที่เมืองนอก
เล่า moment ให้ฟัง
ขอแต่งงานของเราเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์ไหม
ครับ ก็เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งครับ
เซอร์ไพรส์ระดับหนึ่งคือเซอร์ไพรส์ยังไง
ครับครับ คือจริงๆตอนแรกอยากจะขอที่สถานที่หนึ่งแต่เนื่องจากสถานที่นั้นเป็นสถานที่ที่เก่าแก่มากนะครับก็เลยทางนั้นเขาก็เลยอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้ไม่ได้ให้อนุญาตในการที่เผยแผ่แบบรูปภาพก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนั่นก็เลยยิ่งมีเซอร์ไพรส์ก็เลยไปขอที่ที่ปารีสครับเพราะผมก็รู้สึกว่าที่ปารีสเนี่ยก็คือเป็นเมืองที่ฝรั่งเศสก็เป็นเมืองที่โรแมนติกมากๆก็อยากที่จะเซอร์ไพรส์เขาที่เมืองที่โรแมนติกที่สุดนะครับ
อื
เบนไม่รู้มาก่อนเลย
ม อะไรนะคะ
ไม่ไม่ได้รู้
คือจริงๆอะค่ะเริ่มเริ่มแรกของเราเลยอะเรามีการแบบว่าคุยกันอยู่แล้วในในเบื้องต้นนะคะว่าโอเคเดี๋ยวถึงเวลาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าเดี๋ยวเนี่ยมันถึงเวลากับการที่เราจะใช้ชีวิตครอบครัวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เดินเดินอยู่เนี่ยแหละในในห้างห้างหนึ่งแล้วก็
ครับ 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 ครับ
บอกว่าไป เราไปดูแหวนกันดีกว่า
อ๋อ
<laughs> แล้วแล้วคำว่าแหวนตอนนั้นอะคือนึกว่าจะเป็นแบบอ c เซสซอรี่ของเขา
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าไปนี่แหละร้านเพื่อนพี่เดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยแล้วก็เลือกเบนอยากได้คู่ไหนก็
ก็เซอร์ไพรส์สมัยเลยครับ
คือเซอร์ไพรส์คือจริงๆแล้วก็คือใช่ก็คือเซอร์ไพรส์คืออันนี้คือที่แบบว่าไปแบบอาเบนเลือกเลยอยากได้อันไหนแล้วหนูก็ถามว่านี่เซอร์ไพรส์ตรงไหนเนี่ย
วงนี้
ผมกลัวว่าเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวไม่ถูกใจเขาก็ให้เขาเป็นคน
เขา
เลือกเอง
สแบบเลือกเองไปเลยครับให้ถูกใจไปเลยครับ
อ่า
ห้ากะรัตไปเลย
ครับ
อ่า
ก็หันไปบอกเอ้ยพี่วันนี้เราห้าปีพอดีเลยนะแล้วเขาก็เลยหันมาบอกว่าอ้าวก็ทางนั้นก็ห้าไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ตอนแรกหมายหมายว่าคิดเป็นว่าเป็นของขวัญเป็นแบบครบรอบอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
เออนะ ใช่คือครบรอบหรืออะไรแบบนั้นนะคะก็ไม่คิดว่าเขาจะแบบว่าโอเคมาถึงเวลาของเราแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน
ใช่ครับ
ในในตอนที่เราตัดสินใจขอเบนแต่งงานเนี่ยเรา
นี่ ค่ะ
ครับ
มีความคิดว่าอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแล้วแหละอะไรเงี้ยคือมันพร้อมแล้วใช่ไหมคะทุกๆอย่าง
คือคืออันเนี้ยครับเคยมีศาสตราจารย์ท่านหนึ่งที่ผมนับถือมากๆเขาเคยบอก
นี่ศาสตราจารย์แล้วนะ
ฟังแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งก่อนแป๊บแต่
อย่าแซว
โอเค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 
คือแต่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 คือเขาพูดได้ได้ดีมากเขาก็บอกว่าถ้าจะแต่งงานกับใครอะครับเอ่อ เลือกอย่าเลือกคนที่แต่งงานที่กับคนที่เราอยู่ด้วยได้ต้องเลือกคนที่เราขาดเขาไม่ได้
ไอ
ผมก็รู้สึกว่ากับเบนเนี่ยผมขาดเขาไม่ได้ครับก็เลยครับ
ทำไมอะ
ตายแล้ว
เห็นแล้วตัวเล็กตัวน้อยแล้วตัวน้อยแล้ว
อะไรอ่ะ
ก็
เอาดีๆ
สวยใครสวย
เอาเหรอสวยโอเคเอาแบบแบบโอเคโอเคค่ะ ค่ะยังไงก็ฝากเอ่อแฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจคู่ของเรานะคะ เพราะว่าทุกคนก็เบนอ่านคอมเมนต์ทุกคนแล้วล่ะค่ะว่าทุกคนก็มาแสดงความยินดีกับเบนนะคะ ก็อยากให้ทุกคนยิ้มมีรอยยิ้มไปกับงานฉลองของเบนด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามทุกๆอย่างของเบนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นละครนะคะ หรือว่าธุรกิจเครื่องสำอางนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
เดี๋ยวให้ยืนกัน
แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะ ฝั่งนี้ตายแล้ว
แสงเพชรมันแทงตา
หนักใจมาก ขอกล้องนี้นะคะ
เออบอกให้โชว์เพชรหน่อย ใช่ไหมที่เหลือหน้าตรงเนาะอ่ะหน้าตรงสวยๆหน้าตรงสวยๆเออ
เออ คู่เลยครับขอกล้องนี้หน่อย เห็นอย่างกล้องนี้หน่อยค่ะ เออจับใจจับใจอุ้ย บ้าบอ
อันนี้ขอใส่ตา
ไม่ใช่
โอ้ยขอโทษขอโทษ
ทางนี้ด้วยครับ
ซ้ายมือด้วยค่ะ
บิดบิดบิดมาซ้ายหน่อยเออ เอออยากได้อ่ะ
เอ้ย ของเขา
มาถึงว่าอยากได้ moment นี้